สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ Share Man EP แรกของปี 2024 นะครับ เราจะคุยกันเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยกับ การลงทุนนะครับว่า มีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับผมเชื่อเลยครับว่า ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับท่านที่เป็นนักลงทุนเองก็คงจะติดตามข่าวเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอย่างใกล้ชิดนะครับเรากำลังพูดถึงอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐผมว่าหลายคนเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ทำไม อัตราดอกเบี้ย ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยถึง มีอิทธิพลเหลือเกินโดยเฉพาะยิ่งนะครับถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่เพิ่งลงทุนมาไม่นานนะครับ หรือลงทุนหลังปี 2022 เนี่ย อาจจะรู้สึกเลยว่า ทำไมคนต้องไปสนใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยมากขนาดนั้นนะฮะ Share Man ใน EP นี้นะครับก็เลยจะมานำเสนอประเด็นนี้นะครับ โดยรายการ Share Man เนี่ยก็อยากจะขออนุญาต พูดให้ฟังนิดนึงนะครับว่ารายการนี้ความตั้งใจคือตั้งใจ ให้ความรู้นะครับ โดยถ่ายทอดจากสิ่งที่เป็นทั้งหลักวิชาการแล้วก็ประสบการณ์ของผมเอง มาที่ประเด็นสำคัญว่า อัตราดอกเบี้ยกับการลงทุนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงกันบ้าง มี2ความสัมพันธ์ครับที่ผมอยากจะพูดเอาสองความสัมพันธ์ชัดๆที่คิดว่า นักลงทุนที่ฟังแล้ว ต่อไปจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแต่ก่อนจะพูดถึง2ความสัมพันธ์ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีวัฏจักรนะครับมีทั้งวัฏจักรขาขึ้นวัฏจักรขาลงนะครับอาจจะมีวัฏจักรทรงตัวอยู่บ้างไม่ว่าจะทรงตัวในระดับสูงหรือทรงตัวในระดับต่ำนะครับปัจจุบันเองเราอาจจะพูดได้ว่านะครับอัตราดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ในวัฏจักรขาขึ้นและทรงตัว แต่ที่สำคัญกว่านั้น ในปี 2024 นี้นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่รวมถึงเราเองก็คาดว่า อัตราดอกเบี้ยจะเริ่มเป็นขาลงละ นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเองเราจะเจอทั้งช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้นและกำลังเป็นขาลงซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าจะมีความต่างหรือเปล่า กลับไปที่ประเด็นที่ผมได้พูดไปนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยกับการลงทุนเนี่ยอาจจะมีความสำคัญหลักๆกันอยู่2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกอัตราดอกเบี้ยจะมีผล ต่อ ผลประกอบการ นะครับของบริษัทจดทะเบียน หรือมีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นผลโดยตรงเลยนะฮะพูดง่ายๆเป็นผลโดยตรงเลยกับเศรษฐกิจ กับผลประกอบการของ บริษัทจดทะเบียน ผลต่อเศรษฐกิจตรงไปตรงมานะครับถ้าอัตราดอกเบี้ยสูง นะครับ มีการปรับขึ้น และปรับสูงแน่นอน กระทบเรื่องของ การบริโภคถูกไหมครับเพราะว่าการบริโภคที่ต้องมีการกู้ยืมเงิน แล้วต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแน่นอนก็จะเป็นภาระและทำให้การบริโภคเองก็มีโอกาสชะลอตัวลง การลงทุนนะครับหลายๆการลงทุนหลายๆโครงการไม่สามารถที่จะ มีเงินมาลงทุนได้โดยตรงก็ต้องกู้เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆครับในระบบเศรษฐกิจที่ต้องใช้เงินกู้เนี่ย ในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยปรับขึ้นและปรับในระดับที่สูงเนี่ยปรับขึ้นมากๆเนี่ย จะมีผล ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงได้ นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าดอกเบี้ยมีการปรับตัวลดลงและอยู่ในระดับต่ำ นะครับการบริโภคการลงทุนก็จะทำได้ง่ายขึ้น นะครับอันนี้คือฝั่งของเศรษฐกิจ ฝั่งของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็คล้ายๆกันนะครับบริษัทจดทะเบียน ส่วนหนึ่งก็จะใช้เงินทุนของตัวเองในการลงทุนนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็ต้องกู้เงินมาเพื่อมา ลงทุนหรือว่ามาเป็น สภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ นะครับ เวลาอัตราดอกเบี้ย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับก็หมายความว่าบริษัทต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น จ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น ถ้า ยังมี รายได้จากการทำธุรกิจเท่าเดิมเนี่ย ก็หมายความว่ากำไรสุทธิก็จะ ลดลงนะครับอันนี้คงเป็นเรื่องที่สำหรับบางท่านก็คงจะบอกว่าก็เป็นเรื่องง่ายๆตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับผมก็คง ขอพูดสั้นๆประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแค่อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ของอัตราดอกเบี้ย กับการลงทุนเนี่ยในส่วนแรกเนี่ยมันคือมีส่วนต่อปัจจัยพื้นฐาน มีส่วนต่อผลประกอบการ มีส่วนต่อการเติบโตของเศรษฐกิจนะฮะอันนี้คือเรื่องของดอกเบี้ยในส่วนแรกกับการลงทุน เศรษฐกิจการเติบโตของเศรษฐกิจ และการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียน เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจดี ผลประกอบการดีราคาหุ้นก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเศรษฐกิจชะลอตัวลง ผลประกอบการปรับตัวลดลง ราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงเงินปันผลก็น้อยลง นะครับสภาวะของการลงทุนก็จะ ซบเซานะครับอันนี้คือส่วนแรก ส่วนที่2ส่วนนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะค่อยๆฟังไปนะครับแต่ผมจะพูดสรุปนี้แล้วกันว่า อัตราดอกเบี้ยที่จะเกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ย ในส่วนที่2เนี่ยจะไป กระทบกับมูลค่าของหุ้นครับถ้าเราพูดถึงการลงทุนในหุ้นนะจริงๆพันธบัตร หรือหุ้นหรือสินทรัพย์โดยรวมๆเนี่ย ต้องบอกว่ามีส่วนประกอบของอัตราดอกเบี้ยทั้งนั้นแหละนะฮะแต่ว่าวันนี้เราพูดถึงหุ้นละกันนะครับ ผมจะใช้คำว่ามูลค่าหุ้นเป็นพระเอกละกันในการที่จะนำเสนอเรื่องนี้เพื่อให้เข้าใจนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า มูลค่าหุ้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ ตรงที่ เวลานักลงทุนจะลงทุนเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องรู้ก่อนคือมูลค่าหุ้นเนี่ยอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับ ถ้าราคาหุ้นเนี่ยนะครับยังคงต่ำกว่ามูลค่าหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นถ้าสูงกว่ามูลค่าหุ้น ราคาหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยชี้นำ ราคาหุ้น1ปัจจัยนะครับไม่ใช่ปัจจัยเดียวเป็น1ปัจจัยแต่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับดังนั้นโดยสรุปก็คือว่า ถ้ามูลค่าหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรืออยู่ในระดับสูงราคาหุ้นก็จะมีทิศทางปรับขึ้นไปด้วยถ้ามูลค่าหุ้นมีการปรับตัวลดลงหรืออยู่ในระดับต่ำราคาหุ้นก็จะมีทิศทาง ลดลงไปเช่นเดียวกันคราวนี้มาถึงประเด็นสำคัญว่า มูลค่าหุ้นกับ อัตราดอกเบี้ยเกี่ยวข้องกันยังไง นะครับในเชิงทฤษฎีจะมีความซับซ้อนมากแต่ผมพูดสรุปง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก็คือว่า ในจังหวะที่อัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ คือปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดิมแล้วกัน นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมูลค่าหุ้นโดยเฉลี่ยก็คือมูลค่าหุ้นมักจะปรับตัวลดลง นะครับทางตรงข้าม นะครับ ถ้าอัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวลดลง จากเดิมนะครับมูลค่าหุ้นก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับอันนี้คือปัจจัยที่ ทำไม หุ้น ในตลาดหุ้นสหรัฐ นะครับ พวกหุ้นเทคโนโลยีเนี่ย ในช่วง2ปีก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมถึงปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรง แล้วทุกคนก็บอกว่าการปรับตัวลดลงแรงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าดอกเบี้ยในอเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ การที่ อัตราดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไปกระทบทำให้มูลค่าหุ้น พวกเทคโนโลยีเนี่ยมีการปรับตัวลดลง ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงทั้งที่จริงๆแล้ว ผลประกอบการของหุ้นเทคโนโลยีเองเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการปรับตัวลดลง นะครับเพราะงั้น ในเรื่องที่2เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ ท่านนักลงทุนเองนะครับควรจะไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับวันนี้ผมเองคงไม่ ลงไปในรายละเอียดในเชิงทฤษฎีแต่แค่จะชี้ให้เห็นว่า ความสำคัญของดอกเบี้ยกับการลงทุนนั้นเนี่ย มีค่อนข้างเยอะ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อมูลค่าหุ้น และนี่ก็คงจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ดอกเบี้ยกับการลงทุนนะครับที่ผมอยากจะมาฝากสำหรับช่วงต้นปี นะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ ดอกเบี้ยกับการลงทุนจะมีความสัมพันธ์กัน ใน 2 เรื่องใหญ่ๆครับเรื่องแรก มีผลโดยตรงเลยกับการเติบโตไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ผลประกอบการนะครับเรื่องที่ 2 จะมีผล ต่อเรื่องมูลค่า ของหุ้นนะครับหรือมูลค่าของสินทรัพย์ ซึ่งก็จะมีผลต่อผลตอบแทนจากการลงทุนเช่นเดียวกัน นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ ได้รับความรู้นะครับ จาก EP นี้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อยากจะฝาก แชร์แมนให้ทุกคนช่วยติดตามนะครับ และถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านไหนนะครับ อยากจะให้ผมมาแชร์ประเด็นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับทางผมและทีมงาน ยินดีมากๆนะครับถ้าจะได้รับ ข้อเสนอแนะนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ กับทุกคนครับ